But I've been through some shit. I can swear, I can joke. I say what's on my mind. If I drink, if I
สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับ วันนี้นะครับส่งงานเป็นนิสสันมาร์ชนะครับผมลูกค้านะครับนำโคมไฟหน้าใหม่มานะครับ อันนี้เป็นโคมเก่าของลูกค้านะครับผมมันก็เหลืองนะครับ หมดอายุการใช้งาน นะครับลูกค้าซื้อโคมมาใหม่นะครับพร้อมมาติดตั้งโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกใส่เป็นเลนส์ Shark เอช ไอ ดี นะครับเป็นเลนส์ท็อปสุดของที่ร้านนะครับ บัลลาดเลือกใช้เป็น เอ็น เอช เค เอ็น สาม นะครับเป็นบัลลาด ระดับต้นๆหัวตารางนะครับผมเป็น เอ็น เอช เค เอ็น สาม สามสิบห้า วัตต์ fast bright นะครับผม หลอดอยู่ที่ หกพัน เค นะครับวงแหวนเป็น เอส เอ็ม ดี สีขาวนะครับ อ่าวงแหวนตัวนี้เป็น เอส เอ็ม ดี สีขาวนะครับงานติดตั้งนะครับทางร้านใช้ตู้อบโคมนะครับแล้วก็ชิวกาวให้ใหม่นะครับโคมจะปิดเข้าล็อกเข้าเขี้ยวเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นโคมไม่ช้ำน้ำไม่เข้าแน่นอนนะครับสำหรับงานติดตั้งนะครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูไฟกันนะครับ อ่าวงแหวนตัวนี้นะครับจะเป็น เอส เอ็ม ดี สีขาวนะครับเป็นตัวนี้สอง step นะครับทางร้านต่อให้เป็นสอง step นะครับคือเมื่อเราเปิดไฟหรี่นะครับวงแหวนจะติดแบบนี้นะครับเป็นไซส์ใหญ่สุดเลยนะครับสำหรับนิสสันมาร์ชนะครับมันก็จะดูเต็มๆแบบนี้เลยนะครับผม เป็น เอส เอ็ม ดี สีขาวนะครับเข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ตามปกตินะครับตัวนี้ไม่ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับวิ่งเข้าด่านได้เลยต่อทะเบียนได้เลยนะครับผมสีอยู่ในค่าที่กฎหมายกำหนดนะครับเป็นวงแหวนนะครับเมื่อเราเปิดไฟหน้านะครับตัววงแหวนเนี่ยจะหรี่ลงด้วยนะครับเพื่อช่วยลดอัตราการแยงตานะครับอ่าพ่อค้าได้ต่อสายหรี่วงแหวนไว้กับตัวไฟต่ำเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าเวลาเราเปิดไฟหน้าเนี่ยแสงของซีนอนมันจะจ้าขึ้นมานะครับผม อ่าบัลลาดนะครับเป็นสามสิบห้าวัตต์ fast bright นะครับ เอ็น เอช เค นะครับผม นี่ครับ Cutoff ขึ้นซ้ายลงขวานะครับแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเข้มๆสว่างๆชัดเจนเลยนะครับเป็นลักษณะนี้เลย นี่นะครับ อ่านี่เป็นไฟต่ำนะครับผมไฟสูงครับไฟสูงนะครับยกขึ้นนะครับสว่างไกลทั้งซอยนะครับไฟต่ำไม่แยงตานะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูอัตราการแยงตากันนะครับหลายคนบอกว่าซีนอนแยงตานะครับนี่นะครับดูจุดตกแสงนะครับผม นี่นะครับแสงจะลงพื้นได้ไวนะครับห่างจากหน้ารถนิดเดียวนะครับผมแสงก็ลงพื้นแล้วนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับรถเวลาวิ่งสวนกันนะครับจะไม่วิ่งตรงๆแบบนี้นะครับตรงๆแบบนี้คือชนนะครับ รถจะวิ่งสวนกันบริเวณด้านขวามือแบบนี้นะครับผม เรามาดูนะครับว่าต้องอยู่ระยะไหนนะครับถึงจะมีอัตราการแยงตาพ่อค้าจะค่อยๆลดกล้องลงมาเรื่อยๆนะครับ อ่าตอนนี้ต่ำลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับยังเห็นไฟเป็น จุดกลมๆเล็กๆอยู่นะครับ อ่าต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับผม ยังไม่แยงตานะครับ อ่าโอเคครับผมนี่นะครับต้องอยู่ระยะนี้นะครับต่ำต่ำกว่าโคมไฟหน้าเดิมนะครับถึงจะมีอัตราการแยงตานะครับขึ้นมานิดเดียวไม่แยงตาแล้วนะครับ นี่แบบนี้เลยครับผม โอเคครับผมเรามาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ อ่าอันนี้เป็นแสงจากนอกฟิล์มนะครับผม ในฟิล์มนะครับยังคงสว่างเข้มไม่ต่างกันนะครับเป็นไฟต่ำนะครับตัวนี้ไฟสูงนะครับ ต่ำครับ สูงครับ ต่ำครับไฟต่ำไม่แยงตาไฟสูงสว่างไกลทั้งซอยนะครับโอเคครับผมสนใจนะครับงานติดตั้งดีๆเนียนๆนะครับร้าน Boad โปรเจคเตอร์หลังสวนเสือศรีราชานะครับช่องทางการติดต่อพ่อค้าขึ้นไว้ที่ซ้ายมือล่างของจอนะครับผม วันนี้นะครับก็ส่งงานนะครับเป็น Land Rover นะครับผมลูกค้ามาติดตั้งเป็นโปรเจคเตอร์นะครับเป็น New Series นะครับ สองจุดสอง นิ้วนะครับวอลวงแหวน เอส เอ็ม ดี สีขาวนะครับ และใส่วงแหวนในตำแหน่งไฟสูงนะครับเพิ่มไปอีกหนึ่งวงนะครับเป็น เอส เอ็ม ดี เหมือนกันนะครับสีขาวนะครับทั้งสองข้างนะครับผม อ่านี่ใส่เรียบร้อยนะครับลูกค้าใช้โคมเก่านะครับมาทำนะครับโดยที่โคมเดิมของลูกค้าก็ยังอยู่นะครับผม อ่าโอเคงานติดตั้งนะครับเป็นโคมกระจกนะครับตรงนี้ทางร้านก็เปิดและชิวกาวให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผมงานติดตั้งแบบนี้นะครับใส่กาวใหม่นะครับไม่ได้ปิดลงไปเฉยๆนะครับผม อ่าใช้ตู้อบโคมนะครับตรงนี้ งานติดตั้งเรียบร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูเรื่องไฟหน้ากันนะครับ โอเคครับผมไฟหน้าตัวนี้นะครับเป็นซีนอนนะครับสี่สิบห้าวัตต์นะครับผมหลอดอยู่ที่ หกพัน เค นะครับสังเกตดูนะครับค่าแสงนะครับ Cutoff อาจจะดูไม่คมเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวโคมอ่าตัวเลนส์หน้าเนี่ยนะครับผมมันเป็นกระจกนะครับ มันก็จะให้แสงมาแบบนี้นะครับแต่แสงดีเข้มกว่าเดิมแน่นอนนะครับผมอันนี้เป็นไฟต่ำนะครับ ไฟสูงนะครับตัวโปรเจคเตอร์จะยกขึ้นนะครับแล้วก็ตัว ไฟสูงเนี่ยจะทำงานสูงด้วยนะครับพร้อมกันเลยนะครับ แบบนี้นะครับผม อ่า โอเคครับผมลองมาดูเรื่องอัตราการแยงตากันนะครับว่า ตัวนี้นะครับใส่เป็นโคมใสลักษณะนี้โคมที่เป็นกระจกนะครับ เลนส์หน้านะครับเป็นขีดๆแบบนี้นะครับมาดูว่ามันจะแยงตาขนาดไหนนะครับผม อ่าดูนะครับลักษณะไฟหน้าครับผม ประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคพ่อค้าจะค่อยๆลดกล้องลงมานะครับตอนนี้อยู่ในระดับเดียวกับไฟหน้านะครับผม อ่าต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ ต่ำลงมานะครับ ต่ำลงมานะครับเริ่มมีอัตราการแยงตาบ้างอยู่ระยะที่ป้ายทะเบียนนะครับ อยู่ระยะป้ายทะเบียนนะครับพอขึ้นมาถึงตำแหน่งไฟหน้านี่แทบจะไม่แยงตาแล้วนะครับผม อ่าเพราะฉะนั้นนะครับหมดห่วงนะครับเรื่องอัตราการแยงตานะครับตรงนี้นะครับโปรเจคเตอร์นะเป็นเลนส์ควบคุมแสงนะครับตัดแสงทุกอย่างลงที่ถนนนะครับ ไม่ให้ฟุ้งขึ้นไปแยงตาใครเลยนะครับตรงนี้อัตราการแยงตาดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับผม โอเคครับผมสนใจสินค้าสนใจติดตั้งนะครับโปรเจคเตอร์นะครับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผมร้าน Boad โปรเจคเตอร์หลังสวนเสือศรีราชานะครับขอบคุณครับ นี่ครับก็ส่งงานลูกค้านะครับเป็น Honda City นะครับโฉม สองพันสิบสอง นะครับผมไฟหน้าเดิมๆนะครับของลูกค้านะครับไม่สว่างนะครับไม่สว่างแล้วก็ แสงเหลืองๆนะครับทำให้มองทางไม่ค่อยเห็นนะครับลูกค้าได้ไปทำการปรับเปลี่ยนนะครับใส่เป็นซีนอนสไลด์ตัวนี้นะครับมาเป็นบัลลาดสี่สิบวัตต์นะครับของเดิมของลูกค้านะครับผม ใส่มาแล้วก็ประสบปัญหานะครับคือ ไฟต่ำนะครับพอใช้ได้นะครับแต่แยงตาคนอื่นนะครับไฟสูงแยงตาคนอื่นแต่มองทางไม่เห็นนะครับคือมันไม่มีข้อดีเลยนะครับลูกค้าก็เลยตัดสินใจนะครับไม่อยากจะเจ็บอีกแล้วนะครับเปลี่ยนหลอด แอล อี ดี ก็แล้วซีนอนก็แล้วนะครับเลยตัดสินใจครับติดตั้งเป็น โปรเจคเตอร์นะครับอ่าเดี๋ยว ขออนุญาตปิดไฟตรงนี้ก่อนนะครับ มันสะท้อนเข้าไปนะครับผมอ่า ติดตั้งเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกใส่เป็นเลนส์ Dark Series นะครับผมพร้อม ballast เป็น สี่สิบห้า วัตต์นะครับ หลอดอยู่ที่ หกพัน เค นะครับ ตัวนี้ลูกค้าติดตั้งจบไปที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เป็นเลนส์รุ่นรองท็อปของทางร้านนะครับผม อ่าใส่ตัวนี้ไปนะครับ รับรองว่าสว่างไม่อายใครแน่นอนนะครับ สว่างมากนะครับ ตัวนี้นะครับวงแหวนเป็น เอส เอ็ม ดี สีขาวนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ เป็นวงแหวน อ่าทรงที่เข้ากับตัวโคมของ City พอดีนะครับ งานติดตั้งนะครับ ทางร้านนะครับใช้ตู้อบโคมนะครับ ชิวกาวให้ใหม่นะครับ ตรงนี้โคมไม่ช้ำน้ำไม่เข้าแน่นอนนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูรีวิวไฟกันนะครับ นี่นะครับผมวงแหวนนะครับที่ลูกค้าเลือกติดตั้งไปนะครับ เป็นวงแหวน เอส เอ็ม ดี สีขาวนะครับ แบบนี้นะครับนี่ทางร้านลดแสงให้ดูนะครับ สวยๆเลยนะครับ ดูดุๆเข้ากับตัวจานฉายของ City พอดีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับสวยงามมากนะครับ เป็น เอส เอ็ม ดี นะครับ เป็นวงแหวน บางร้านเนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็นวงแหวน บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับอ่าก็คือมันเป็นชิปตัวเดียวกับที่ใช้ใน วงแหวนที่ติดรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู มานะครับ ตัวนี้เป็นแสงสีขาวนะครับ ไฟหรี่สีฟ้านี่ลูกค้าติดเดิมมาอยู่แล้วนะครับผม เป็นแสงสีขาวแบบนี้นะครับ ไม่ผิดกฎหมายนะครับ ทั้งสองข้างนะครับผม นี่นะครับ ทั้งสองข้างไม่ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับ ในกล้องอาจจะมองฟ้าๆหน่อยนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ เป็นแสงขาวเลยนะครับ ขาวสนิทเลยนะครับ ค่าแสงตัวนี้นะครับอยู่ที่ หกพัน เค นะครับ ตัวแสงของวงแหวนนะครับ แสงของหลอดไฟหน้าก็เช่นกันนะครับ ผมนี่ นะครับ ไฟหน้าตัวนี้นะครับเป็นซีนอนนะครับ ผม เป็นซีนอน หกพัน เค สี่สิบห้า วัตต์นะครับ เห็นเส้น Cutoff ชัดเจนนะครับ อ่า นี่เป็นแสงของไฟต่ำนะครับ Cutoff คมชัดเจนนะครับ แบบนี้เลย นี่นะครับ ท้องแสงลึกนะครับ ผมลงถนนไวมากนะครับ นี่นะครับ Cutoff คมๆนะครับ ไม่แยงตาคนอื่นแน่นอนนะครับ ลองมาดูเรื่องอัตราการแยงตากันนะครับ หลายคนอาจจะอยากใส่นะครับ แต่ไม่กล้าใส่กลัวว่ามันสว่างมากเนี่ย มันจะไปแยงตาคนอื่นหรือเปล่านะครับ อันนี้คือเปิดไฟหน้าอยู่นะครับ เรามองเข้าไปเห็นไหมครับ แสงมันไม่ได้ส่องเข้าไปเต็มโคมแบบใหญ่ ๆ เหมือนกับตัวจานฉายปกตินะครับ แสงของโปรเจคเตอร์นะครับ เราจะเห็นแสงอยู่ว่ามันจะเป็น จุดๆเล็ก ๆ นิดเดียวนะครับ เรามองไปตรงนี้ไม่มีอัตราการแยงตาเลยนะครับ รถที่วิ่งสวนกันนะครับ จะวิ่งสวนบริเวณด้านขวามือนะครับ อ่าโอเคนะครับ ผมตรงนี้นะครับพ่อค้าจะ ค่อยๆลดระดับกล้องต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ต่ำลงมาครับ ตอนนี้ต่ำกว่าโคมไฟหน้าเดิมแล้วนะครับ ต่ำกว่าโคมไฟหน้าแล้วนะครับ ยังไม่มีอัตราการแยงตานะครับ นี่ครับผม อยู่ระยะป้ายทะเบียนนะครับ ถึงป้ายทะเบียนนะครับ ถึงจะมีอัตราการแยงตานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่มีรถรุ่นไหนที่คนขับนั่งขับแล้วอยู่เตี้ยขนาดนี้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นหมดห่วงนะครับ เรื่องอัตราการแยงตานะครับลองมาดูแสงกันนะครับ ผม อ่า ตัวนี้คือแสงของไฟต่ำนะครับ ไฟสูงครับผมไฟสูงยกขึ้นนะครับสว่างไกลทั้งซอยแน่นอนนะครับตรงนี้คือแสงจากนอกฟิล์มตัวรถนะครับ อ่าอันนี้ฟิล์มลูกค้าน่าจะอยู่ประมาณหกสิบนะครับผมลองมาดูแสงจากในฟิล์มตัวรถกันนะครับ นี่ครับผมแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะครับสว่างไม่ต่างกันนะครับผมไฟต่ำครับผมไฟสูงครับ ต่ำครับ สูงครับ นี่ครับผม โอเคครับผมสนใจสินค้านะครับสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆนะครับร้าน Boad โปรเจคเตอร์หลังสวนเสือศรีราชานะครับขอบคุณครับ อันนี้นะครับส่งงานลูกค้านะครับเป็น Hyundai เอช หนึ่ง นะครับลูกค้าวิ่งจากกทมนะครับมาติดตั้งโปรเจคเตอร์นะครับที่ร้าน Boad โปรเจคเตอร์นะครับผมแรกเริ่มเดิมทีนะครับรถลูกค้าไฟหน้าไม่สว่างนะครับลูกค้าก็ได้ทำการปรับเปลี่ยนนะครับใส่เป็น หลอด แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้เป็น เค ทู นะครับลูกค้าติดตั้งมาเรียบร้อยนะครับก็สว่างดีนะครับแต่ว่าขับไปไหนมาไหนมีแต่คนตบไฟใส่นะครับเพราะว่ามันฟุ้งมันแยงตาคนอื่นค่อนข้างมากนะครับผม ลูกค้าก็เลยจบปัญหานะครับตัดสินใจมาจบปัญหาที่ร้านเลยนะครับ เลือกเป็นโปรเจคเตอร์ตัวท็อปสุดเท่าที่ที่ร้านมีนะครับเป็น Shark เอช ไอ ดี นะครับตัวนี้นะครับหลอดเป็น Super Charge ballast เป็น ที ซี เอ็กซ์ ห้าสิบห้า วัตต์ Fast Bright นะครับผมวงแหวนนะครับเป็นสาม step Daylight Daytime นะครับและเป็นไฟเลี้ยวด้วย นะครับตัวนี้นะครับลูกค้าเลือกติดตั้งไปนะครับจบๆเลยนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับตรงนี้แจ้งก่อนนะครับราคานี้คือราคาตัวท็อปสุดนะครับของที่ร้านนะครับราคาเริ่มต้นสำหรับการติดตั้งโปรเจคเตอร์นะครับนำรถมาติดตั้งที่ร้านเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมแต่อันนี้คือตัวท็อปสุดนะครับลูกค้านะครับรถเป็น Hyundai เอช หนึ่ง นะครับก็เลยจัดแบบว่า จบๆเลยนะครับทีเดียวจบทุกปัญหา นะครับ วันนี้นะครับพ่อค้าก็ถ่ายคลิปคนเดียวนะครับเดี๋ยวพ่อค้าจะ ตั้งกล้องไว้นะครับแล้วจะเปิดให้ดูนะครับสำหรับตัว วงแหวนนะครับผมที่ว่ามันเป็นอ่า สาม step นะครับมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพ่อค้าขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวพ่อค้าจะตั้งกล้องไว้แบบนี้นะครับแล้วจะให้ดูนะครับวงแหวนนะครับจะเป็นสาม step นะครับคือ อ่าเป็น daylight นะครับมีสวิตช์อยู่ในตัวรถนะครับผมเมื่อเปิดสวิตช์ daylight ก็ติดนะครับแล้วเมื่อเปิดไฟหรี่นะครับอ่าตัว daylight วงแหวนเนี่ยก็จะ drop ลงนะครับและ เมื่อเปิดไฟเลี้ยวนะครับตัววงแหวนเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยวด้วยนะครับเดี๋ยวพ่อค้าจะเปิด step นี้ให้ดูก่อนนะครับผม โอเคครับผมลูกค้าก็น่าจะได้เห็นตัว step ของวงแหวนไปแล้วนะครับผมวงแหวนตัวนี้นะครับไปดูใกล้ๆนิดนึงนะครับเป็น เอส เอ็ม ดี นะครับสีขาว นี่นะครับเป็นวงแหวนชั้นเดียวนะครับ เอส เอ็ม ดี สีขาวแบบนี้เลยนะครับชุดเลนส์นะครับผมเป็น Shark เอช ไอ ดี ขนาด สามจุดสอง นิ้วนะครับเป็นเลนส์ อ่า เอช ดี นะครับเป็นเลนส์ เอช ดี คือเลนส์ตัวนี้คือ ท็อปที่สุดแล้วนะครับผมนี่วงแหวนเป็น เอส เอ็ม ดี สีขาวสามารถเข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ตามปกตินะครับไม่ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับตัวนี้เข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้เลยนะครับผม อ่าเป็นลักษณะนี้นะครับผมในกล้องเนี่ยอาจจะมองฟ้าๆหน่อยนะครับแต่จริงๆเป็นสีขาวนะครับฟันธงเลยนะครับงานติดตั้งนะครับทางร้านนะครับจะใช้ตู้อบโคมนะครับ ในการเปิดปิดโคมนะครับโคมไม่ช้ำน้ำไม่เข้าแน่นอนนะครับตัวนี้ตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปสุด Shark เอช ไอ ดี นะครับ ประกันชุดเลนส์นะครับอยู่ที่ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับผมส่วนประกันตัว bollard ที ซี เอ็กซ์ เนี่ยจะอยู่ที่สิบปีนะครับตัวนี้จบๆเลยนะครับติดตั้งทีเดียวใช้กันยาวๆไปเลย นะครับโอเคครับผมงานติดตั้งนะครับทั้งสองข้างนะครับผมชิลกาว อบโคมใหม่เรียบร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูไฟหน้ากันนะครับ ไฟหน้าตัวนี้นะครับเป็นห้าสิบห้าวัตต์ หกพัน เค นะครับผมนี่นะครับ Cutoff นะครับขึ้นทางซ้ายลงทางขวานะครับตามกฎหมายประเทศไทยเลยนะครับตัวนี้ไม่มีการแยงตาแน่นอนนะครับแสงอยู่ที่ หกพัน เค นะครับสบายสบายครับผมตัวนี้สู้ฝนสู้ถนนดำได้แน่นอนนะครับตัวนี้เป็นไฟต่ำนะครับผม อ่าไฟสูงนะครับตัวโปรเจคเตอร์จะยกสูงขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ตัวหลอด แอล อี ดี ของลูกค้าที่ติดตั้งเป็นไฟสูงไว้เนี่ยก็จะติดด้วยนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม โอเคเรื่องไฟสูงเนี่ยแยงตาแน่นอนนะครับส่วนเรื่องไฟต่ำนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่า ไฟต่ำเนี่ยจะแยงตาไหมนะครับหลายคนบอกว่าติดตั้งซีนอนไปเนี่ยมันแยงตานะครับผม รถนะครับเวลาที่วิ่งสวนกันนะครับจะไม่วิ่งสวนกันตรงๆแบบนี้นะครับ ตรงๆแบบนี้คือชนนะครับรถจะวิ่งสวนกันบริเวณด้านขวา แบบนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าต้องลงมาระยะไหนถึงจะมีอัตราการแยงตานะครับผม อ่ะ ตอนนี้นะครับลงมาใกล้ถึงระดับโคมไฟหน้ารถแล้วนะครับผม อ่าตัวนี้ต่ำกว่าโคมไฟหน้ารถแล้วนะครับนี่ครับผม ต้องต่ำกว่าโคมไฟหน้ารถนิดหน่อยนะครับผมต่ำกว่าโคมไฟหน้ารถนิดหน่อยถึงจะมีอัตราการแยงตานะครับเพราะฉะนั้นนะครับหมดห่วงเรื่องอัตราการแยงตาเลยไม่มีรถรุ่นไหนที่คนขับนั่งขับแล้วอ่า สายตาคนขับอยู่เตี้ยขนาดนี้แน่นอนนะครับหมดห่วงเลยครับผมตัวนี้ จบจบเลยนะครับ อ่าโอเคเราลองมาดูนะครับแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันบ้างนะครับผม นี่คือแสงจากนอกฟิล์มตัวรถนะครับ Cutoff คมๆแสงเข้มๆแบบนี้เลยนะครับขึ้นซ้ายลงขวานะครับผม อ่ะ โอเคลองมาดูนะครับแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะครับ นี่นะครับผมเป็นแสงจากในฟิล์มตัวรถนะครับอันนี้เป็นไฟต่ำครับผมไฟสูงครับ ต่ำครับ สูงครับ ต่ำครับ สูงครับ โอเคครับผมดีๆจบๆเลยนะครับสนใจงานติดตั้งนะครับดีๆเนียนๆนะครับร้าน Boad โปรเจคเตอร์หลังสวนเสือศรีราชานะครับผมช่องทางการติดต่อนะครับเดี๋ยวพ่อค้าจะขึ้นไว้ให้ที่ซ้ายมือล่างของจอนะครับผมสนใจสามารถทักหาหรือโทรหาพ่อค้าได้ตลอดเลยนะครับเป็นไปได้ทักแชททิ้งไว้นะครับบางครั้งพ่อค้าติดงานนะครับอาจไม่สะดวกรับสายเท่าไหร่นะครับทักแชททิ้งไว้เดี๋ยวพ่อค้าจะ มาไล่ตอบทันทีที่ว่างนะครับทุกคนนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พ่อค้าด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเรานะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ